ส่วนอีกหนึ่งบทเพลงค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าดิฉันร้องแล้วรับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
ไหนร้องซิ
ไสว่าสิบ่ถิ่มกันดิฉันร้องอาจจะไม่เพราะ <laughs> ไม่ดีกว่า
<laughs> กำลังเคลิ้มเลยอ่ะเพลงนี้กำลังดัง
ไปฟังกันดูดีกว่าเพลงนี้เนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยค่ะ
อ่ะ
ไสว่าสิมีกันหรือไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่
บอกเลยว่าเพลงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนไสว่าสิบ่ถิ่มกันเพลงฮิตระดับ เรียกว่า130 ล้านวิวอ่ะคุณ
โอ้เยอะมากนะ
เยอะมากจริงๆฮอตฮิตระเบิดระเบ้อข้ามปีไปเลยนะคะเป็นเพลงของคุณก้อง ห้วยไร่แล้วก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะหลังจากที่มีเว็บไซต์หนึ่งเปิดเผยจดหมายอ้างว่าเป็นผู้แต่งทำนองแล้วก็เนื้อร้องเพลงนี้แต่กลับโดนก้องเนี่ยนำไปขับร้องจนโด่งดังโดยไม่ให้เครดิตเลยสักนิดเดียวแม้ก่อนหน้านี้จะพยายามติดต่อไปยังที่นักร้องชื่อดังแต่ก็ไม่เป็นผลจนต้องร่อนจดหมายผ่านสื่อแล้วก็ยืนยันว่าเป็นความจริงทุกประการนะคะขณะที่ใน Instagram ส่วนตัวของคุณก้อง ห้วยไร่เนี่ยก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีนี้มีเพียงภาพที่เจ้าตัวถ่ายคู่กับน้องหมาพร้อมข้อความว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีใช่ไหมลูกอีหมาเหมียวเหล่าแฟนคลับก็เข้าตามไปโพสต์ให้กำลังใจกันมากมายเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวของผู้จัดการคุณก้อง ห้วยไร่เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรายืนยันเลยว่า ไม่รู้จักกับคนที่แอบอ้างแต่เชื่อว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งเพราะว่าเคยส่งข้อความมาทาง
อืม
Facebook ของก้องเมื่อนานมาแล้วตอนนี้นะคะรอให้ติดต่อกลับมาอีกครั้งหากมีหลักฐานว่าเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้จริงเนี่ยให้นำมาแสดงเลยไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะทั้งนี้นะคะผู้จัดการของก้องเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งเลยว่าเพลงดังกล่าวเป็นผลงานการแต่งของก้อง ห้วยไร่เองจริงๆ
อืม
คือคุณก้องเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ค่ะ
บทเพลงเพลงนี้ไสว่าสิบ่ถิ่มกันเนี่ยเป็นเพลงที่เขาแต่งมาจากตัวเองล้วนๆ
ค่ะ อ
จากคืวามรู้สึกของตัวเองจากประสบการณ์ความรักของตัวเองนั่นแหละ
ม ใช่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวมาแบบนี้มีคนกุขึ้นมาแบบนี้ต้องรอออกมาชี้แจงนะเพื่อความชัดเจน
ค่ะ ใช่เอาหลักฐานออกมาถ้ามีหลักฐานจะไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ถ้าไม่มีหลักฐานจริงๆเนี่ยรอเลยคุณ
อ้อ ใช่เพราะตอนนี้กระทบกับชื่อเสียงของคุณก้อง
เรื่องนี้
ห้วยไร่ค่อนข้าง
ใช่ ค่ะ
มากพอสมควรนะคะทางผู้จัดการเขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนที่สติสมประกอบ 100% เนี่ยดำเนินคดีอย่างแน่นอนเพราะว่าถือว่าสร้างความเสียหายนะคะให้กับศิลปินของเขา
ค่ะ